แจกทริปเที่ยวเสม็ด3วัน2คืนไหนทำอะไรบ้างมาดูกัน
ไป
วันนี้ที่ไปเพิ่งนั่งเป็นสปีดโบ๊ทนะคะแล้วก็ไปพักที่
ต้นสักรีสอร์ทค่ะ
ครั้งนี้เพิ่งจองเป็นบังกะโลนะคะ เพราะว่าไปกับเพื่อนสาว4คนเลย
เช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ไปที่ร้านน้ำปั่นลุงชินค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่ามันร้อนมาก
ก็เลยต้องเติมน้ำผลไม้เย็นๆสักแก้ว
ตกเย็นนะคะ เราก็ไปนั่งทานอาหารกันที่ Sunset Bar ค่ะ จะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากแล้วมาตอน Sunset นะคะ ทุกคนคือสวยมากๆเลย แล้วพึ่งก็ได้มาแชะรูปตรงนี้นะคะ คือจะบอกว่ามันดีไปหมดเลยค่ะ
แชะรูปไปเยอะมาก
เสร็จแล้วตอนกลางคืนไม่มีอะไรนะคะ เริ่มเช้าวันที่2กันเลยค่ะ
ตื่นแต่เช้าไปแชะรูปริมทะเลนะคะ
แล้วก็มาทานอาหารเช้าที่ที่พักแล้วก็ไปกันต่อ อันนี้เราจะไปที่ต้นไม้รูปหัวใจนะคะ เขาจะอยู่ที่ที่พักของทรายแก้วบีชค่ะ
เพิ่งไปอุดหนุนไอศครีม
เขานะคะแล้วก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปกับต้นไม้รูปหัวใจได้เลย จริง ๆ ของจริงเขาสวยนะคะ เสร็จแล้วไปกันต่อบอกเลยว่าวันที่2เนี่ยใช้ชีวิตคุ้มมาก อันนี้ไปที่ร้าน
Brown Cabin Chocolate Cafe นะคะ ร้านเนี้ยจะมีกระจกบานใหญ่ๆให้ถ่ายรูปแล้วไปกันต่ออีกแล้วค่ะ
เพื่อนพาไปที่หาดหาดหนึ่งนะคะ คือน้ำทะเลสวยมากแต่จำชื่อหาดไม่ได้เดี๋ยวลงไว้ให้นะคะวันแล้วค่ะก็ไปแชะรูปที่หน้าที่พักกันสักหน่อย
หมด
และเช้าวันที่3นะคะ ก็มาถ่ายรูปหน้าที่พักแบบนี้คือสวยมากนะทุกคน
นี้
แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเราใช้ชีวิตกันแบบแป๊บเดียวแล้วก็กลับนะคะ เพราะว่ามีงานต่อจบทริปเสม็ดแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย